หน่อยก็จะมารีวิวนะคะ เครื่องชงค่ะกาแฟ เจ้าตัวนี้นะคะมีชื่อว่า Rancilio ค่ะ compact Classe ห้า นะคะ นี่เนาะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับหน่อย Oriental Coffee กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะ หน่อยก็จะมารีวิวนะคะ เครื่องชงค่ะกาแฟ เป็นเครื่องชงกาแฟที่เรียกได้ว่า ถ้าเกิดว่าใครกำลังจะเปิดร้านอยู่นะคะ อยากได้เครื่องชงสองหัวกรุ๊ปค่ะ ขนาดแบบเล็กๆกระทัดรัดนะคะ ไม่เอาใหญ่มากนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องชงที่แข็งแรงทนทาน เป็นแบรนด์ยอดนิยมด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ หน่อยก็อยู่กับเขาเรียบร้อยแล้วนะคะเจ้าตัวนี้นะคะมีชื่อว่า Rancilio ค่ะ compact Classe ห้า นะคะ นี่เนาะเขาจะเป็นเครื่องชงขนาดสองหัวกรุ๊ปนะคะ ที่ย่อส่วนเข้ามาค่ะ ซึ่งพอคำว่าย่อส่วนเนี่ยเขาก็จะเป็นรุ่น Compact ค่ะนี่นะคะ ก็จะคล้ายๆกับพวก Nova Compact นะคะ Nova Simonelli ค่ะ Compact ก็จะเป็นขนาดแบบสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะ เป็นขนาดเล็กๆกระทัดรัดค่ะ แต่ว่าเป็นสองหัวกรุ๊ปนะคะ สามารถใช้งานชงได้อย่างต่อเนื่องนะคะ นี่ขนาดหัวกรุ๊ปค่ะ ขนาดมาตรฐานนะคะ มีสองก้าน steam นม มีสองหัวกรุ๊ป มีหนึ่งท่อน้ำร้อนค่ะ แบบนี้นะคะ ซึ่งก้าน steam นมเนี่ยก็จะเป็นแบบน็อตหมุนนะคะ หน่อยชอบมากๆเลยเวลาที่แบบก้าน steam นมออกแบบน็อตหมุนนะคะ มันสามารถออกแบบการใช้งานว่าเราอยากจะใช้แรงขนาดไหนก็ได้ค่ะ ซึ่งมันจะไม่แบบปึ้งเดียวนะคะ บางคนอาจจะไม่ได้ชินกับการใช้งานนะคะ แบบสวิตช์ลงหรือว่าแบบที่มันออกมาในรูปแบบแรงๆนะคะเนาะซึ่งตัวนี้ค่ะเขา control ได้นะคะ control นี่ใช้งานได้ทีเดียวค่ะสองฝั่งเลย หรือว่าเราจะใช้งานทีเดียวนะคะ ทั้งหมดห้าจุดเลยก็ได้ค่ะ steam นมสองฝั่งพร้อมกัน ใช้งานสองฝั่งพร้อมกัน หรือจะกดท่อน้ำร้อนอีกหนึ่งตัวเพิ่มไปได้ด้วยก็ได้นะคะ ก็ต้องบอกว่ารองรับการใช้งานค่ะได้อย่างต่อเนื่องนะคะ run ต่อหนึ่งวันค่ะ ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบแก้วถึงสองร้อยห้าสิบแก้วค่ะต่อหนึ่งวันนะคะ นี่เนาะชงต่อเนื่องได้ค่ะประมาณสามสิบแก้วต่อหนึ่งชั่วโมงนะคะ ถ้าเกิดว่าใครทำได้ไวกว่านั้นก็สามารถชงได้ไวกว่านั้นนะ หน่อยมองว่าบางคนอาจจะทำแบบหนึ่งนาทีต่อหนึ่งต่อหนึ่งแก้วก็ได้นะคะ แต่หน่อยคิดว่าคงไม่มีใครทำแบบเร่งรีบได้ขนาดนั้นเนาะ ถ้าเกิดว่าใครทำได้เจ้าตัวนี้ก็รองรับได้เช่นกันค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะเขาก็จะมีระบบแบบ safety ดีมากๆเลยนะคะ เขาจะมี safety ทั้งหมด สาม จุดค่ะ ซึ่งการใช้งานของเขานะคะ แข็งแรงทนทานมากๆเลยค่ะ เวลาที่เรามีปัญหาในเรื่องของการดึงน้ำค่ะ ถ้าเกิดว่าไฟตกไฟกระชากดึงน้ำเมมบอร์ดค่ะ เขาจะเสียเป็นจุดๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำอะไรแบบผิดพลาดไปนะคะ อย่างเช่นไม่ได้เปลี่ยนถังน้ำค่ะ หรือว่าระบบตัวกรองมีปัญหานะคะ safety ตรงนี้เขาจะตัดสวิตช์ตรงจุดที่มันมีปัญหาไปเลยนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่ามันควบคุมการใช้งานค่ะ ได้ทั้งระบบนะคะ เวลาที่เรามีปัญหาจุดไหนก็แก้ปัญหาจุดนั้นได้แบบตรงตัวเลยนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นเครื่องชงตัวแรกแล้วก็ตัวเดียวเลยนะคะ ที่มีระบบ safety แบบนี้ค่ะ เครื่องชง Rancilio Compact Class ไฟว์ นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสงสัยว่า เอ้ย เขาเป็นแบรนด์นิยมจริงๆหรือเปล่า หน่อยแนะนำว่าไป search Google ได้เลยค่ะ จะเจอเขาอยู่นะคะ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ดังมากๆนะคะ เนาะ ก็ถือได้ว่าเป็นแบรนด์หนึ่งค่ะที่ ได้รับความสนใจนะคะ มากๆเลยทีเดียวเนาะ ตัวนี้เป็นตัวแรกเลยนะที่หน่อยชอบมากๆค่ะ เพราะว่าเขาสกัดกาแฟออกมาได้ค่อนข้างนิ่งนะคะ แล้วก็อร่อยเลยแบบนี้นะคะ อันนี้ไม่เชื่อถามพี่เล็กได้นะคะ พี่เล็กก็จะรู้ว่าหน่อยชอบเนี่ย Rancilio มากๆนะคะ ตัวนี้นะคะพอมาเป็นรุ่น compact ค่ะ แสดงว่าเขาก็จะเป็นรุ่นที่ สี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะ ตัวนี้หน่อยมองว่าเขาจะสามารถเหมาะสำหรับคนที่อยากจะได้ เครื่องชงสองหัวกรุ๊ปนะคะ แต่ว่าพื้นที่ในการใช้งานของเราอะน้อยนะคะ ก็จะแนะนำเป็นรุ่นพวกนี้ไปเนาะ เพราะว่าตัวนี้เคาน์เตอร์ค่ะ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะคะ เมตรนะคะ ก็ วางเครื่องบดได้ เครื่องชงได้นะคะ แล้วก็ไม่ใหญ่มากค่ะ ดูเป็นเครื่องที่แข็งแรงนะคะ ชงได้ต่อเนื่องด้วย ขนาดหม้อต้มค่ะ ห้า ลิตรนะคะ ขนาดหม้อต้ม ห้า ลิตร เป็นระบบ Heat Exchange ค่ะ หรือว่าระบบแลกเปลี่ยนความร้อนนะคะ ซึ่งระบบแลกเปลี่ยนความร้อนเนี่ย มันก็จะเหมาะสำหรับการชงต่อเนื่องอยู่แล้วนะคะ อันนี้ถ้าเกิดว่าใครไปหาข้อมูลดูค่ะ การแลกเปลี่ยนความร้อนก็จะสามารถแบบดึงน้ำนะคะ ได้อย่างต่อเนื่องค่ะ โดยที่ทำให้อุณหภูมิด้านในค่ะ ไม่ตกนะคะ แบบนี้ค่ะ ขนาดหัวกรุ๊ปค่ะ ห้าสิบแปด นะคะ เป็นขนาดมาตรฐานนะคะ ก็หัวกรุ๊ปค่ะ เป็นทองเหลืองนะคะ ตรงนี้มีอะไรอีก เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์รอบนอกกันดีกว่านะคะ รูปทรงหรือว่า body ของเขาเนาะ รูปทรงของเขานะคะ ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ซึ่งด้านหน้าค่ะ ก็จะเป็น stainless steel นะคะ ด้านบนก็เช่นกันค่ะ สามารถรองรับในการ warm แก้วได้ค่ะ ประมาณ ยี่สิบ แก้วบวกเลยทีเดียวนะคะ ด้านหลังค่ะ ก็จะเป็น stainless steel เหมือนกันนะคะ ก็เป็นแบรนด์ Rancilio นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปไปให้ดูเนาะ เป็นแบรนด์ Rancilio นะคะ สวยๆเลยค่ะ โชว์โลโก้นะคะ ด้านข้างค่ะ เป็นกรอบพลาสติก เอ บี เอส นะคะ ซึ่งเขาก็ ออกแบบมาค่ะให้ทนความร้อนค่ะทนกับแรงกระแทกนะคะแล้วก็เป็นพลาสติกอย่างหนาค่ะซึ่งพวกนี้เขาเลียนแบบออกมาคล้ายๆกับพวกเฟรมรถยนต์ค่ะอันนี้ไม่ต้องห่วงเลยค่ะว่าเขาจะเอ้ยแตกง่ายหรือเปล่าทนความร้อนหรือเปล่าโดนความร้อนไปนานๆจะกรอบจะแตกจะหักหรือเปล่าแข็งแรงมากๆนะคะตัวนี้เลยซึ่งหน่อยชอบ body ของเขานะ body ของเขาดูหนักแน่นมากนะคะอ่ะมีอะไรอีกบ้างท่อน้ำร้อนค่ะจะอยู่ตรงกลางนะคะซึ่งสวิตช์น้ำร้อนค่ะจะแยกกับตัวสวิตช์อื่นๆเลยนะคะเขาจะสามารถเปิดแล้วก็ปิดเองได้เอ่อ ตามตามความต้องการของเรานะคะเดี๋ยวเดี๋ยวหน่อยเอาให้ดู ปึ๊บ นี่อยากได้เท่าไหร่กดปิดเองนะคะมันจะทำให้เรานะคะใช้งานได้ง่ายค่ะเวลาที่เราอยากจะใช้น้ำปริมาณเท่าไหร่ก็ได้นะคะตัวนี้ค่ะมีสองก้าน steam นมนะคะสองก้าน steam นมสามารถใช้งานพร้อมกันได้ นี่ อ่านะคะเป็นแบบน็อตหมุนนะคะซึ่งจะทำให้เราค่ะกะความแรงได้เองตามใจชอบเลยค่ะบางคนอาจจะแบบอุ๊ยกลัวค่ะว่าเรา steam นมมาแล้วคือสวิตช์ลมมาปุ๊บมันแรงฟู่ลงมาเลยนะคะตัวนี้ค่ะ เราอยากจะได้แรงแบบน้อยๆได้แรงเยอะๆได้แรงเยอะมากก็ได้นะคะก็สามารถที่จะ control ค่ะทำให้เราใช้งานหรือว่า steam นมได้ตามใจชอบเรานั่นเองนะคะตัวนี้ค่ะมีหน้าจอนะคะด้านหน้าค่ะเอ่อออกเป็นไฟนะคะ แอล อี ดี ค่ะนี่เลยก็จะมีเป็นรูปแก้วบอกนะคะสามารถตั้งค่าปริมาณน้ำได้ค่ะสองฝั่งใช้งานเหมือนกันนะคะหรือว่าเราอยากจะใช้งานโดยที่ตั้งค่าแก้วเนี้ยเป็นแก้วสิบหกออนฝั่งเนี้ยเป็นแก้วยี่สิบสองออนก็ได้นะคะสามารถที่จะทำได้เนาะแล้วก็ copy จากซ้ายไปขวาได้เหมือนกันนะคะมีระบบการทำงานนะคะในรูปแบบออโต้ได้ซึ่งเราตั้งได้ค่ะเป็นค่าปริมาณน้ำตั้งค่าจากช็อตกาแฟของเราก็ได้นะคะแบบนั้นเนาะตัวนี้ค่ะหน่อยก็จะตั้งเป็นหนึ่งออนสองออนสามออนสี่ออนค่ะหรือฝั่งนี้เราจะอยากจะตั้งหนึ่งออนสามออนสี่ออนห้าออนเป็นแก้วยี่สิบสองออนก็ได้มีปุ่ม manual ทั้งสองฝั่งเลยนะคะกดใช้งานเปิดเองได้ปิดเองได้ประมาณนั้นนะคะเนาะด้านโถหรือว่าด้านถาดนะคะ ก็เป็นระบบแบบปิดหมดเลยค่ะไม่ต้องกลัวว่าจะมีมดมีแมลงสาบมีเศษต่างๆนะคะเข้าไปทำสิ่งสกปรกด้านในตัวของเรานะคะเพราะว่านี่ตัวนี้นะคะเป็นระบบแบบปิดหมดเลยนะคะนี่เลย ไม่มีอย่างไหนเลยค่ะที่จะเข้าไปได้นะคะอ่า ถาดรองของเขาก็จะเป็นสแตนเลสด้วยเช่นกันนะคะซึ่งตัวนี้ค่ะเขาจะมีขนาดนะคะ หน้ากว้างนะคะจากซ้ายไปขวาค่ะ หกสิบเอ็ด เซนติเมตรนะคะ จากบนมาล่างนะคะ ความสูงค่ะ ห้าสิบสอง เซนนะคะ จากด้านหน้ามาด้านหลังค่ะ ห้าสิบสี่ เซนติเมตรนะคะ ก็ถือได้ว่ามันคล้ายๆกับเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้นะคะอ่ามีตรงไหนอีกบ้างนะที่เราพอจะบอกได้อ่านี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ค่ะเขาจะเป็นไฟนะคะ ขึ้นสถานะค่ะการทำงานหรือว่าเขาจะเตือนว่าเอ๊ะน้ำของเราใกล้จะหมดแล้วนะ อย่างเช่นเซ็นเซอร์ในถังน้ำของเราค่ะ ถ้าเกิดว่าถังน้ำของเราเนี่ยมีน้อยนิดนะคะ ไม่สามารถดูดได้แล้ว เขาจะเตือนนะคะ เป็นเซ็นเซอร์ขึ้นมาค่ะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะเป็นระบบทำความร้อนทั้งหมดเลยนะคะ จากด้านในเนาะ แล้วก็มีกดสวิตช์ค่ะ ระบบ warm แก้วด้านบนค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการให้แก้วของเรานะคะ มีอุณหภูมิที่เหมาะสมมากๆเลย หรือว่าบางพื้นที่ค่ะ อากาศด้านนอกค่ะ ค่อนข้างหนาวนะคะ ก็สามารถที่จะมาเปิดตัว warm แก้วได้เช่นกันนะคะ แต่ของหน่อยไม่ได้เปิดเอาไว้นะ เพราะว่าด้านบนนะคะ เขาก็สามารถ warm แก้วแบบได้ร้อนพอสมควรเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ในเซตของเขานะคะ จะมีด้ามชงค่ะ ที่เป็นแบรนด์ Rancilio แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ด้ามชงต้องบอกว่า หนักอะเอาเรื่องเลยนะคะ เขาจะมีให้ทั้งหมดค่ะ สามด้ามนะคะ เป็นด้ามน้ำไหลสองทางค่ะ แล้วก็เป็นแบรนด์ของเขาเลยนะคะ ต้องบอกว่า Rancilio เนี่ยเป็นอะไรที่เขาทำแบรนด์ของตัวเองได้แข็งแรงมากๆนะคะ แม้กระทั่งด้ามชงยังแข็งแรงมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นด้ามชงหนึ่งช็อตนะคะ ให้เป็นหนึ่งอัน ในตัวเครื่องของเขาก็จะมีด้ามชงแบบนี้ค่ะ ให้สองอันกับอีกหนึ่งอันก็รวมเป็นสามอันแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็ถ้าเกิดว่าใครกำลังมองหาเครื่องชงที่ค่อนข้างแข็งแรงแบบถึกๆและบึกบึนนะคะ ยกเคลื่อนย้ายง่ายนะคะ หน่อยก็แนะนำเป็นตัวนี้ค่ะ เพราะว่าน้ำหนักของเขานะคะ อยู่ที่ ห้าสิบ กิโลเท่านั้นเองค่ะ สองคนยกได้ ผู้หญิงตัวเล็กๆค่ะ สองคนยกได้แบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเขาก็จะมีแรงดันนะคะ อยู่ที่ สิบห้า บาร์ค่ะ ปึ๊บ นี่ เราก็จะมีตัวแรงดันหม้อต้มนะคะ ในการบอกด้วยนะคะ เกจแรงดันตัวนี้เราสามารถได้มองได้นะคะ เอ่อ สิบห้า บาร์ค่ะ ก็จะเป็นขนาดมาตรฐานนะคะ กำลังไฟค่ะอยู่ที่ สามพัน วัตต์เท่านั้นเองนะคะ สามารถใช้ไฟแบบ สิบห้า แอมป์ได้เนาะนะคะ รวมกับเครื่องบดก็ได้นะคะ ซึ่งกำลังไฟ สามพัน วัตต์เนี่ย ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะคะ สำหรับเครื่องชงสองหัวกรุ๊ปนะ เพราะว่าบางเครื่องชงเนี่ย สี่พันหกร้อย วัตต์ สี่พันห้าร้อย วัตต์ขึ้นบวกบวกทั้งนั้นเลยนะคะ ก็ใช้กำลังไฟประมาณ ยี่สิบ แอมป์บวกบวกทั้งนั้นเลยเนาะเรามารู้จักเครื่องชงกันไปแล้วนะคะ ทีนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเครื่องชงตัวเนี้ยเราจะซื้อเดี่ยวๆก็ได้นะคะ หน่อยก็แนะนำนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะหาเครื่องชงนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้เป็นคู่เซตค่ะ ที่ Oriental Coffee นะคะ มีเซตโปรโมชั่นด้วยนะ ไปคู่กับเครื่องบดนะคะ เอ็ม เอ็กซ์ แปดร้อย เอ อี ตัวนี้เลย นี่วางคู่กันก็คือแบบ ดูแบบสมบุกสมบันดูแข็งแรงดูแบบมั่นคงนี่นะคะ เพราะว่าพอสองตัวนี้มาบวกกันปุ๊บเนี่ยเขาจะดูแบบเป็นร้าน สไตล์ล็อกๆใช่ไหมดูจากเครื่องพวกเราที่วางดูเนี่ยค่ะแข็งแรงนะคะทนทานอ่ะทีนี้ค่ะมาด้วยในเรื่องของเครื่องบดนะคะ เครื่องบดค่ะก็จะเป็น เอ็ม เอ็กซ์ แปดร้อย เอ อี นะคะ body ด้านนอกมีทั้งสีขาวและสีดำนะคะ ให้เลือกได้แบบเลือกสีกันเนาะตัวนี้ค่ะวัสดุด้านนอกนะคะจะเป็นอลูมิเนียมค่ะ ซึ่งอลูมิเนียมเนี่ยเขาจะแข็งแรงทนทานอยู่แล้วนะคะ น้ำหนักนะคะอยู่ที่ สิบห้า กิโลค่ะ ซึ่งต่อวันเนี่ยสามารถบดได้ หกถึงเก้า กิโลนะคะ ถึง เก้า กิโลต่อ หนึ่ง ชั่วโมงเลยนะอ่านะคะ เวลาเขาบดฟรีๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราบดแบบทีเดียวค่ะ ก็บดได้นะคะกำลังของเขาถึงเลยทีเดียวนะคะ แต่ตัวเนี้ยสามารถตั้งค่าได้ค่ะ ตั้งค่าเป็นการชงค่ะ หนึ่งช็อต แล้วก็ สองช็อตได้นะคะ นี่ ตัวนี้ค่ะเขาจะมีหน้าจอนะคะ เป็นรูป หนึ่ง แก้ว แล้วก็รูป สอง แก้วนะคะ นั่นแสดงว่าเวลาที่เราจะใช้งานค่ะด้ามชง หนึ่งช็อตแบบนี้นะคะ เราก็สามารถตั้งค่าได้ค่ะว่าให้ปริมาณกาแฟออกมาเท่ากับ หนึ่งช็อตตัวนี้นะคะ หรือเราอยากจะตั้งค่าค่ะ ให้ปริมาณกาแฟค่ะ ควบคู่กับ สองช็อตนะคะ โดยที่กะเป็นวินาทีได้เลยนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็ทำงานเป็นแบบ auto นั่นเองค่ะ หรือถ้าเกิดว่าใครถนัดเป็นแบบ manual ค่ะ เขาก็จะมีปุ่ม manual นะคะ ตรงกลางค่ะที่เป็นเลขแปดนอนนะคะ แนวนอนเนาะหน่อยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียกว่าอะไรแบบนี้นะคะ แต่เขาจะบอกว่าตัวเนี้ยมันก็คือระบบ manual นั่นเองค่ะ สามารถที่จะบดลงมาได้ตามใจฉันค่ะ อยากได้ปริมาณกาแฟเท่าไหร่ อยากจะชั่งเท่าไหร่ก็ได้เลยนะคะ เฟืองบดค่ะ มีขนาด หกสิบสี่ มิลนะคะ เป็นระบบตัว flat burr นะคะ flat burr ค่ะ เขาจะมีฟันเฟืองนะคะ ประกบกันแบบนี้ค่ะ แล้วก็หมุนไปคนละข้างนะคะทำให้ตัว เมล็ดกาแฟค่ะ เวลาที่เรานำไปบดเนี่ย มันก็จะมีไซส์ขนาดค่ะ เท่าๆกัน แล้วก็มีผลต่อการสกัดกาแฟค่ะ ทำให้กาแฟเนี่ยทั่วถึงนะคะ การสกัดกาแฟหรือว่าน้ำที่ลงมาเนี่ย ก็ทั่วทุกเม็ดค่ะ หรือว่าการสกัดกาแฟเท่ากันทุกๆ แบบทุกเมล็ดแบบนั้นนั่นเองนะคะ ก็จะมีผลต่อรสชาติของเราด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเฟืองบดของเราดีเนาะนะคะ ตัวโถค่ะด้านบนเป็นสีชานะคะ จะช่วยป้องกันในเรื่องของแสงค่ะหรือว่าการแบบทำร้ายของเมล็ดกาแฟได้นะคะ เป็นสีชาแบบนี้นะคะ ตัวโถนะคะก็ใส่ได้ หนึ่งกิโลครึ่งนะคะ หรือว่า หนึ่งจุดห้า ลิตรนั่นเองค่ะ นี่เลยใส่ได้เยอะมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าร้านไหนขายดีๆค่ะ ต้องการที่จะใส่เมล็ดแบบไม่ไม่ต้องใส่บ่อยนะคะ ตัวนี้ค่ะ ขนาดเฟืองนะคะเป็นตัวแบบเฟืองหมุนนะคะ เราสามารถปรับค่ะ หรือว่าความหยาบความละเอียดนะคะ ที่ตรงคอเฟืองนะคะ แล้วเขาก็มีระดับความหยาบความละเอียดเนี่ยค่ะ ตั้งแต่ทุกระบบเครื่องชงเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องชงนะคะ หรือว่าเครื่องชงตัวเล็กตัวใหญ่ค่ะ ปรับให้เหมาะได้เลยนะคะ หรือจะใช้เป็นอุปกรณ์ slow bar แบบนั้นก็ได้นะคะ เขาสามารถบดกับ French press ได้ค่ะ บดกับตัว moka pot ได้นะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นเครื่องบดที่ครบนะคะ ทุกๆสถานการณ์ ทุกๆเครื่องชง ทุกๆเครื่องอุปกรณ์นะคะ แล้วก็เป็น เอ่อ เครื่องบดนะคะ ระบบมาตรฐานนั่นเองเนาะแล้วก็ตัวนี้นะคะ กินไฟไม่เยอะเลยค่ะ กำลังไฟนะคะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ วัตต์เท่านั้นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ไฟนะคะ สิบห้า แอมป์นะคะ เครื่องบดและเครื่องชงค่ะ ก็ไปควบคู่กันได้นะคะ ก็เป็นกำลังไฟที่กำลังเหมาะสมนะคะ ไม่กินไฟเยอะมากเกินไป แล้วก็ไม่ได้แลดูว่าเราจะต้องแบบเสียค่าไฟเพิ่มเติมขนาดนั้นนะคะ อ่ะ เนาะ ก็เป็นอันว่าตัวนี้นะคะ ก็เป็นเซตเครื่องบดนะคะ เครื่องชงค่ะ ที่หน่อยนำมารีวิวให้ดูนะคะ แล้วก็แบบแผนค่ะ ก็คือเราใช้งานจริงๆนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ หน่อยก็จะมารีวิวในการตั้งค่าเครื่องชงให้ดูค่ะ มาชงให้ดูเลยค่ะว่าของเขาเนี่ยเป็นยังไงเครื่องบดและเครื่องชงเนี่ยของเขาเนี่ยใช้งานออกมาแล้วค่ะ เป็นยังไงแล้วก็ใช้งานได้ดีหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาตามดูกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็นะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเครื่องชงและเครื่องบดเซตนี้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เลยค่ะ เดี๋ยวหน่อยก็จะมาตอบคำถามให้นะคะ แล้วก็เซตนี้นะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่ามีโปรโมชั่นด้วยนะ มี service ไปสอนให้ถึงหน้าร้านเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจยังไงนะคะ ก็ทักแชทได้เลยนะคะ หรือว่าคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ เดี๋ยวหน่อยก็จะไปตอบให้ทุกๆคำถามเลยนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็หน่อยก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ค่ะ กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ก่อนใครๆเลยค่ะเนาะสำหรับคลิปวันนี้เดี๋ยวหน่อยขอตัวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ